สวัสดีครับทุกท่าน ผมคือดอน อนุรักษ์ ชัยสิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในหัวข้อ เครื่องดื่มง่ายๆ ช่วยบำรุงและปกป้องดวงตาขณะนอนหลับนะครับ คุณอาจไม่เชื่อ แต่มีเครื่องดื่มง่ายๆ เพียงไม่กี่อย่างที่คุณน่าจะมีอยู่ในครัว ซึ่งสามารถช่วยซ่อมแซมและปกป้องดวงตาของคุณขณะนอนหลับได้ ฟังดูดีเกินจริงใช่ไหมครับ แต่ผมขอถามคุณในเรื่องจริงจังหน่อย คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วคิดว่าทำไมตาของฉันรู้สึกแย่กว่าเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่แค่อ่อนเพลีย ไม่ใช่แค่ตาบวม แต่แห้งกร้าน แสบเคือง หรือแม้แต่พร่ามัวจนอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้าไม่ได้ เหมือนกับว่าตาของคุณแก่ลงในขณะที่คุณนอนหลับ หากสิ่งนี้ฟังดูคุ้นเคย คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้ป่วยของผมหลายคนที่มีอายุมากกว่า 60 ปีพูดเหมือนกันหมด พวกเขาบอกว่า ฉันนอนหลับตลอดทั้งคืน แต่ตอนเช้าตาของฉันแห้งมาก จนแทบจะลืมตาไม่ขึ้น ฉันเคยชอบอ่านพาดหัวข่าวพร้อมกาแฟ แต่ตอนนี้ฉันต้องใช้ยาหยอดตาก่อน หรือฉันเลิกขับรถตอนกลางคืนแล้ว ฉันไม่สามารถไว้ใจสายตาของฉันได้อีกต่อไป และสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คือสิ่งนี้ ตาของคุณไม่ได้ฟื้นตัวในชั่วข้ามคืนเหมือนเมื่อก่อน หลังจากอายุ 60 วงจรการซ่อมแซมตามธรรมชาติของร่างกาย โดยเฉพาะในบริเวณที่บอบบางอย่างจอประสาทตาและเส้นประสาทตา จะช้าลง การไหลเวียนโลหิตอ่อนแอความชุ่มชื้นระบายออกเร็วขึ้น และแทนที่การพักผ่อนจะช่วยให้ดวงตาของคุณฟื้นตัว ดวงตาของคุณกลับค่อยๆ เสื่อมสภาพลงในขณะที่คุณนอนหลับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการตื่นนอนถึงรู้สึกแย่กว่าการเข้านอน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดถึง สิ่งที่คุณดื่มก่อนนอนอาจทำให้มันแย่ลงอย่างเงียบๆ หรือในที่สุดก็ให้สิ่งที่ตาของคุณต้องการเพื่อฟื้นตัวได้ ไม่ครับ ผมไม่ได้พูดถึงอาหารเสริมแฟนซี การผ่าตัด หรือยาตามใบสั่งแพทย์ราคาแพง เพียงแค่เครื่องดื่มธรรมชาติง่ายๆ ที่ปลอดภัยพอที่จะจิบตอนกลางคืน แต่ทรงพลังพอที่จะสนับสนุนการซ่อมแซมสายตา ในขณะที่คุณนอนหลับ หากนี่เป็นครั้งแรกของคุณที่นี่ ผมคือดอน อนุรักษ์ใช้สิทธิ์ ผมใช้เวลากว่า 30 ปีในการช่วยผู้สูงอายุให้อยู่ได้อย่างอิสระ เฉียบคม และแข็งแรง และหากคุณอายุเกิน 60 ปีและใส่ใจในการปกป้องสายตา ยินดีต้อนรับครับ อย่าลังเลที่จะกดติดตาม เราจะอยู่ร่วมกันในเรื่องนี้ ในวิดีโอนี้ ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่า ควรดื่มอะไรก่อนนอน เพื่อตื่นขึ้นมาพร้อมกับดวงตาที่ชัดเจน และสบายตาขึ้น และอะไรที่คุณหลีกเลี่ยง เพื่อที่คุณจะได้ไม่ทำให้สิ่งต่างๆ แย่ลง โดยไม่รู้ตัว เรามาเริ่มกันเลย หนึ่งในเหตุผลที่ใหญ่ที่สุด ที่ทำให้ดวงตาของคุณไม่รู้สึกสดชื่นในตอนเช้าคือการอักเสบ มันสะสมอยู่อย่างเงียบๆวันแล้ววันเล่าจากแสงแดด จากการจ้องหน้าจอ จากระดับน้ำตาลในเลือดที่ผันผวน แม้กระทั่งจากการนอนหลับไม่ดีเอง และเมื่อการอักเสบนั้นยังคงอยู่ มันจะสร้างความเสียหายอย่างแท้จริง มันทำให้ดวงตาแห้ง มันทำให้หลอดเลือดเล็กๆ แข็งตัวและปิดลง และมันทำให้ความสามารถของร่างกายในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ที่บอบบางในจอประสาทตา และกระจกตาช้าลง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเครื่องดื่มแรกที่ผมแนะนำในตอนกลางคืน โดยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยของผมที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับดวงตาที่แห้งกร้าน แสบเคือง หรือพร่ามัว คือเครื่องดื่มอุ่นๆ ที่อ่อนโยน และมีสีทอง มันเรียกว่า นมขมิ้นชัน มันทำมาจากเครื่องเทศที่คุณน่าจะรู้จักอยู่แล้ว เครื่องเทศที่ถูกใช้มานานหลายศตวรรษไม่ใช่แค่สำหรับการทำอาหาร แต่สำหรับการรักษา มันเรียกว่าขมิ้นชัน แต่ที่สำคัญกว่านั้น สิ่งที่อยู่ในขมิ้นชันเรียกว่าเคอร์คูมิน ไม่ต้องกังวลว่าวิทยาศาสตร์จะฟังดูซับซ้อน เพราะมันไม่ซับซ้อน เคอร์คูมินเป็นเพียงส่วนหนึ่งของขมิ้นชันที่ต่อสู้กับการอักเสบ และไม่ใช่แค่ในข้อต่อหรือกล้ามเนื้อของคุณ แต่ภายในดวงตาของคุณ ดวงตาของคุณเต็มไปด้วยหลอดเลือดเล็ก ๆ และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดการอักเสบ พวกมันก็ไม่สามารถส่งออกซิเจน และสารอาหารไปยังที่ที่จำเป็นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการนอนหลับเมื่อดวงตาควรเข้าสู่โหมดซ่อมแซม เคอร์คูมิน ช่วยให้หลอดเลือดเหล่านั้นผ่อนคลายและเปิดออก มันช่วยป้องกันการแข็งตัวที่มาพร้อมกับอายุ และมันสนับสนุนการส่งมอบความชุ่มชื้นและสารต้านอนุมูลอิสระไปยังจอประสาทตา ในขณะที่คุณนอนหลับ ผู้ป่วยของผมคนหนึ่งชื่อเจเน็ต อายุ 71 ปี เริ่มดื่มสิ่งนี้ประมาณ1ชั่วโมงก่อนนอน เธอมาหาหลังจาก 3 สัปดาห์และพูดว่า ดอน อนุรักษ์ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันยังคงมีอาการพร่ามัวเล็กน้อยในตอนเช้า แต่ความแสบร้อนมันหายไปแล้ว ไม่รู้สึกเหมือนกำลังเปิดกระดาษทรายอีกต่อไป เธอไม่ได้เปลี่ยนแว่นตา เธอไม่ได้ซื้ออาหารเสริมราคาแพง เธอแค่ให้สิ่งที่ดวงตาของเธอขาดไป โอกาสในการซ่อมแซม โดยไม่ต้องต่อสู้กับการอักเสบก่อน ไม่ใช่ว่าคุณจะแค่โยนขมิ้นชันลงในถ้วยน้ำแล้วบอกราตรีสวัสดิ์มีวิธีเตรียมที่ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับดวงตา มันเกี่ยวข้องกับการจับคู่กับไข มันดีในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งช่วยให้เคอร์คูมินถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของคุณ และไม่ครับ นี่ไม่เหมือนซุปเผ็ด มันมีร้อนอ่อนออบอุ่นสบาย และเป็นสิ่งที่ผมเองก็ชอบดื่มในตอนเย็นที่อากาศหนาวเย็น ผมจะแสดงให้คุณเห็นวิธีทำทีละขั้นตอนในภายหลังในวิดีโอ แต่โปรดรู้ไว้ว่าหากคุณกำลังประสบปัญหาตาแห้ง อาการต้อกระจกในระยะแรก หรือการมองเห็นที่เชื่องช้าในตอนเช้า เครื่องดื่มสีทองอุ่นๆนี้อาจเป็นขั้นตอนแรกที่ง่ายที่สุดที่คุณสามารถทำได้ คนส่วนใหญ่คิดว่าชาคาโมไมล์เป็นแค่สิ่งที่ช่วยให้นอนหลับ และเป็นความจริง มันช่วยส่งเสริมการผ่อนคลาย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือมันยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และเส้นประสาทที่ทำงานหนักเกินไปหลังดวงตาของคุณ และให้โอกาสพวกเขาได้ฟื้นตัวอย่างแท้จริงตลอดทั้งคืน ขอผมอธิบายนะครับ ด้านหลังดวงตาแต่ละข้างของคุณมีกล้ามเนื้อเล็กๆ ที่ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกมันช่วยให้คุณโฟกัส ขยับดวงตาไปมา และจัดตำแหน่งทุกอย่างให้ตรง ทุกครั้งที่คุณอ่านเลื่อนดู ดูโทรทัศน์ หรือเหลือบมองโทรศัพท์ กล้ามเนื้อเหล่านี้จะทำงาน ลองคิดดูว่าเราทำบ่อยแค่ไหนในระหว่างวัน และลองจินตนาการว่าอายุเกิน 60 ปีแล้ว ซึ่งการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อก็ช้าลงอยู่แล้ว ในตอนท้ายของวัน กล้ามเนื้อเหล่านั้นจะตึง เหนื่อยล้า และเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อที่ใช้งานมากเกินไป พวกมันต้องการการพักผ่อน แต่สำหรับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุ กล้ามเนื้อเหล่านั้นไม่เคยคลายตัวเต็มที่ ความเครียด การนอนหลับไม่ดี และระดับแมกนีเซียมที่ต่ำทำให้ระบบประสาทของคุณอยู่ในโหมดตื่นตัว แม้ในตอนกลางคืน นี่คือที่มาของเครื่องดื่มอ่อนโยนนี้ มันทำมาจากดอกไม้เล็กๆ คล้ายดอกเดซี่ มันไม่มีคาเฟอีน และมันมีสารประกอบที่ทรงพลังที่เรียกว่าเอพิเจนิน เอพิเจนินเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าฟลาโวนอยด์แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันเป็นสารผ่อนคลายตามธรรมชาติสำหรับระบบประสาทของคุณ มันจับกับตัวรับบางชนิดในสมองของคุณที่ส่งสัญญาณให้ร่างกายของคุณว่า ถึงเวลาพักแล้ว คุณสามารถปล่อยวางได้ แต่มันไม่ได้ทำให้คุณสลบ มันทำงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างนุ่มนวล มันเปลี่ยนคุณจากความตึง เครียดไปสู่ความผ่อนคลาย และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น กล้ามเนื้อดวงตาเล็กๆ เหล่านั้น ที่คุณใช้มาทั้งวันโดยไม่คิด ในที่สุดก็เริ่มผ่อนคลาย นั่นคือประโยชน์ที่แท้จริงสำหรับดวงตาของคุณ ความตึงเครียดน้อยลงหมายถึงความสมดุลของความชุ่มชื้นที่ดีขึ้น เปลือกตาของคุณปิดสนิทมากขึ้น น้ำตาแพร่กระจายสม่ำเสมอมากขึ้น และกล้ามเนื้อหลังดวงตาหยุดดึงเส้นประสาทตาหรือจอประสาทตา นี่อาจฟังดูเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป การผ่อนคลายในชั่วข้ามคืนนั้น สามารถบรรเทาความตึงเครียดเรื้อรัง ลดสัญญาณเริ่มต้นของอาการตาแห้ง และยังช่วยปรับปรุงการโฟกัสในตอนเช้าได้อีกด้วย และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด ดอกไม้นี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชที่ต่อต้านความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งมาจากแสง UVM และภาวะ และใช่ครับ แม้กระทั่งแสงสีฟ้าจากหน้าจอ ดังนั้นในขณะที่คุณพักผ่อน มันกำลังช่วยให้ร่างกายของคุณซ่อมแซมความเสียหายเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมาตลอดทั้งวัน หากคุณต้องการลองชาชนิดนี้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นของแท้ ไม่มีสารเติมแต่ง ไม่มีสารให้ความหวาน ชงทิ้งไว้ 8 ถึง 10 นาที เพื่อให้เอพิเจนินมีเวลาปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ และดื่มประมาณ 30 ถึง 60 นาทีก่อนนอน มีเวลาเพียงพอสำหรับระบบของคุณที่จะตอบสนอง คุณอาจไม่รู้สึกถึงอะไรที่น่าทึ่งในคืนแรก แต่ลองสัก 2-3 วันแล้ว คุณอาจสังเกตเห็นว่าดวงตาของคุณรู้สึกสดชื่นขึ้น ไม่เมื่อยล้า และพร้อมสำหรับวันใหม่ มีปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับดวงตาที่แก่ชราที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยพูดถึง นั่นคือการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดี คุณเห็นไหมว่าดวงตาของคุณพึ่งพาเครือข่ายหลอดเลือดเล็ก ๆ ที่อุดมสมบูรณ์ อย่างไม่น่าเชื่อเพื่อทำงาน หลอดเลือดเหล่านี้ลำเลียงออกซิเจน สารอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระโดยตรงไปยังจอประสาทตาและเนื้อเยื่อโดยรอบ แต่หลังจากอายุ 60 ปี หลอดเลือดเหล่านั้นจะเริ่มแคบลง ผนังแข็งตัวเลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก และหากไม่มีการไหลเวียนโลหิตที่เพียงพอ ดวงตาจะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อซ่อมแซมตัวเองแม้ในขณะนอนหลับ นั่นคือจุดที่ชาหญ้าฝรั่นโดดเด่น มันมาจากเครื่องเทศโบราณที่ถูกใช้มานานหลายศตวรรษในการแพทย์แผนโบราณ ไม่ใช่แค่เพื่อสีสันหรือรสชาติ แต่เพื่อผลกระทบอันทรงพลังต่อการไหลเวียนโลหิตขนาดเล็ก การศึกษาทางการแพทย์สมัยใหม่ยืนยันว่าเครื่องเทศนี้มีสารประกอบสำคัญ2ชนิดคือ โครซินและซาฟรานออน ทั้งสองชนิดนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วยสนับสนุนการไหลเวียนโลหิตไปยังจอประสาทตา และปรับปรุงการทำงานของเซลล์รับแสงในดวงตา ในความเป็นจริง การศึกษาหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสาร Evidence Based Complementary and Alternative Medicine พบว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีที่บริโภคเครื่องเทศนี้ในปริมาณเล็กน้อยทุกวันแสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงที่วัดได้ในความคมชัดของการมองเห็นหลังจากผ่านไปเพียง 14 วัน นั่นเป็นเพราะโครซินช่วยขยายหลอดเลือดเล็กๆ ภายในดวงตา มันลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในจอประสาทตา ซึ่งมักเป็นสาเหตุหลักของการเสื่อมสภาพของสายตาที่เกี่ยวข้องกับอายุ และมันช่วยเพิ่มการส่งมอบออกซิเจน ไปยังจุดที่ต้องการมากที่สุดในระหว่างการซ่อมแซมในเวลากลางคืน ในทางกลับกัน ซาฟรานอนได้รับการแสดงให้เห็นว่าช่วยปกป้องโครงสร้างที่บอบบางของเซลล์รับแสง ซึ่งเป็นเซลล์ที่แปลงแสงเป็นภาพ เมื่อรวมกัน สารประกอบทั้งสองชนิดนี้สร้างระบบสนับสนุนตามธรรมชาติสำหรับดวงตาที่กำลังแก่ชรา แต่ยังไม่เกินจะกอบกู้ได้ ตอนนี้เครื่องเทศนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคี้ยว หรือกลืนเป็นชิ้นๆ มันดีที่สุดที่จะชงเป็นชา รสชาติอ่อนนุ่ม หอมดอกไม้ เกือบจะเหมือนดิน และเพียงแค่หยิบมือเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว ผู้ป่วยของผมคนหนึ่งชื่อ แฟรงค์อายุ 72 ปี หลีกเลี่ยงการขับรถตอนกลางคืนมานานหลายปี ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเดาว่าเส้นอยู่ตรงไหน เขากล่าวกับผม เราเพิ่มชานี้ในกิจวัตรยามเย็นของเขา 2-3 สัปดาห์ต่อมา เขาก็พูดง่ายๆว่า ฉันไม่กลัวที่จะขับรถตอนกลางคืนอีกต่อไปแล้ว นั่นอาจฟังดูง่ายๆ แต่สำหรับคนวัย 70 การสามารถขับรถตอนกลางคืนได้อีกครั้งหมายถึงอิสระ และนั่นคือสิ่งที่การไหลเวียนโลหิตที่ดีทำ มันให้ออกซิเจนที่ดวงตาของคุณต้องการเพื่อฟื้นฟู ไม่ใช่เสื่อมถอยตลอดทั้งคืน หากคุณวางแผนที่จะลองชาชนิดนี้ โปรดจำไว้ว่ามากกว่าไม่ได้ดีกว่า เพียงไม่กี่เส้นที่แช่ในน้ำร้อนเป็นเวลา 10 ถึง 15 นาทีก็เพียงพอแล้ว ดื่มช้าๆ ปล่อยให้ร่างกายดูดซึม ปล่อยให้มันทำงานอย่างเงียบๆในเบื้องหลัง ดวงตาของคุณไม่ต้องการการกระตุ้นในเวลากลางคืน พวกมันต้องการการสนับสนุน พวกมันต้องการการไหลเวียน และนี่คือวิธีที่อ่อนโยนที่สุด และทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่งที่จะให้สิ่งนั้นแก่พวกมัน คนส่วนใหญ่คิดว่านมออันมอนเป็นสิ่งทดแทนผลิตภัณฑ์นม แต่เมื่อพูดถึงดวงตาที่แก่ชรา มันเป็นมากกว่านั้นมาก มันมี3สิ่งที่ดวงตาของคุณพึ่งพาอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวงจรการซ่อมแซมข้ามคืน วิตามินอีไขมันดี และกรดอะมิโนที่เรียกว่า ทริปโตเฟน เรามาเริ่มที่วิตามินอ e เมื่อคุณอายุมากขึ้น ความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันจะสะสมอยู่ภายในดวงตา มันเหมือนกับการเกิดสนิมช้าๆ ของจอประสาทตาและเลนส์ที่เร่งให้เร็วขึ้นด้วย อายุ แสง UV และแม้แต่น้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น วิตามินอ e เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ละลายในไขมัน นั่นหมายความว่ามันไม่ได้แค่ลอยอยู่ในกระแสเลือด แต่มันจะรวมเข้ากับชั้นไขมันของเนื้อเยื่อดวงตาของคุณ ช่วยปกป้องพวกมันจากความเสียหาย และการป้องกันนั้นไม่ได้หยุดลงเมื่อคุณเข้านอน อันที่จริง ดวงตาของคุณทำการซ่อมแซม ส่วนใหญ่ในเวลากลางคืนเมื่อคุณไม่ได้กระพริบตา อ่านหนังสือ หรือโฟกัส วิตามินอ e ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในช่วงเวลาสำคัญนั้น สนับสนุนการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ต่อไปคือไขมันดี เครื่องดื่มนี้อุดมไปด้วยไข มันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวตามธรรมชาติ ย่อยง่าย แต่ทรงพลังสำหรับการดูดซึม ไขมันเหล่านี้มีความสำคัญเนื่องจากวิตามินหลายชนิด ที่ดวงตาของคุณต้องการ รวมถึง A D E และ K ต้องใช้ไขมันเพื่อที่จะถูกดูดซึม และนำไปใช้โดยร่างกายของคุณ หากไม่มีไขมัน สารอาหารอาจจะผ่านคุณไปโดยไม่ทำอะไรเลย แต่มันจะถูกส่งไปยังที่ที่ต้องการในเยื่อหุ้มที่บอบบางของดวงตาของคุณ จากนั้นก็มีทริปโตเฟน คุณอาจรู้จักมันในฐานะสารเคมีที่ทำให้ง่วงนอนที่พบในไก่งวง แต่ทริปโตเฟนไม่ใช่แค่ทำให้คุณเหนื่อย มันช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณว่าถึงเวลานอนแล้ว เมลาโทนินไม่ใช่แค่สำหรับสมองเท่านั้น มันยังมีบทบาทในสุขภาพดวงตาด้วย การศึกษาแสดงให้เห็นว่า เมลาโทนินช่วยควบคุมความดันภายในดวงตา และอาจป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา เมื่อเวลาผ่านไป กล่าวอีกนัยหนึ่ง เครื่องดื่มนี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณหลับ แต่ยังช่วยสร้างสภาพแวดล้อมทางเคมีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับดวงตาของคุณในการซ่อมแซมตัวเองในขณะที่คุณพักผ่อน ผมมีผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อ มารี อายุ 69 ปี ซึ่งประสบปัญหาทั้งการนอนหลับและการมองเห็นไม่รุนแรงมากนัก แต่เพียงพอที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของเธอ ฉันเบื่อการรี่ตา เธอเล่าให้ผมฟัง และฉันก็ไม่ได้นอนหลับสบายมาหลายเดือนแล้ว เราเพิ่มเครื่องดื่มนี้ในกิจวัตรก่อนนอนของเธอ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย 3 สัปดาห์ต่อมา เธอพูดว่า ฉันยังตื่นขึ้นมาหนึ่งหรือสองครั้ง แต่ฉันหลับกลับไปได้เร็วขึ้น และในตอนเช้า ดวงตาของฉันก็ไม่แห้งหรือเมื่อยล้าเท่าเมื่อก่อน แน่นอนว่าผลลัพธ์จะแตกต่างกันไป แต่ก็คุ้มค่าที่จะให้ความสนใจกับสิ่งที่ดวงตาของคุณต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกมันไม่ได้ใช้งาน เครื่องดื่มนี้เหมาะที่สุดที่จะดื่มแบบอุ่นๆ ไม่ร้อนจัด ไม่มีน้ำตาล แค่ธรรมชาติ ไม่หวาน และเรียบง่าย แก้วเล็กๆ ประมาณครึ่งถ้วยก็เพียงพอแล้ว มากเกินไปอาจทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน หรือทำให้คุณต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ แต่พอประมาณช่วยส่งวิตามินอ e ไปยังจอประสาทตาของคุณ ไขมันดีไปยังเซลล์ของคุณ และทริปโตเฟนไปยังสมองของคุณ ทั้งหมดนี้ในขณะที่คุณนอนหลับ มันไม่ใช่เวทมนต์ มันคือชีววิทยาที่ได้รับการสนับสนุนอย่างอ่อนโยน ตอนนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่านมขมิ้นชัน ชาคาโมไมล์ ชาหญ้าฝรั่น และนมอัลมอนด์แต่ละชนิดสามารถสนับสนุนดวงตาของคุณในรูปแบบต่างๆ กัน ในระหว่างการนอนหลับได้อย่างไร แต่ความรู้มีค่าน้อยเว้น แต่จะกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้จริง ดังนั้นให้ผมแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีใช้เครื่องดื่มเหล่านี้อย่างแม่นยำในวิธีที่ง่าย และสมจริง ก่อนอื่น ไม่ครับ คุณไม่จำเป็นต้องดื่มทั้ง 4 อย่างในคืนเดียว โปรดอย่าทำอย่างนั้น นั่นไม่ใช่วิธีที่ร่างกายของคุณทำงาน นี่ไม่ใช่ยาเม็ด พวกมันคือการสนับสนุนตามธรรมชาติ อ่อนโยน ละเอียดอ่อน และมีประสิทธิภาพเมื่อใช้อย่างถูกวิธี เลือกดื่มเพียงหนึ่งอย่างในแต่ละคืนตามที่ร่างกายของคุณต้องการ หากคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับดวงตาที่แสบ เคือง หรือระคายเคือง นั่นมักจะเป็นการอักเสบที่เกิดขึ้น ในกรณีนั้น นมขมิ้นชันอุ่นๆ ที่ทำจากพริกไทยดำเล็กน้อยและไขมันดีเล็กน้อย เช่นน้ำมันมะพร้าว สามารถช่วยลดการอักเสบภายใน และสนับสนุนการซ่อมแซมจอประสาทตาได้ หากคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดทางสายตา โดยเฉพาะหลังจากจ้องหน้าจอเป็นเวลานาน หรือหากคุณมีปัญหาในการนอนหลับเนื่องจากความเครียดทางจิตใจ ให้เลือกดื่มชาคาโมไมล์ สารเอพิเจนินในคาโมไมล์ช่วยให้ระบบประสาทของคุณคลายความตึงเครียด ไม่ใช่แค่ในจิตใจ แต่ในกล้ามเนื้อตาเอง หากคุณสังเกตเห็นปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นในเวลากลางคืน ภาพพร่ามัว ไม่ชัดเจน หรือแสงมีรัดมีรอบๆแสง ชาหญ้าฝรั่นอาจช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตไปยังจอประสาทตาได้ ชงเพียงไม่กี่เส้นในน้ำร้อนเป็นเวลา 10-15 นาทีอย่ามากเกินไป ชาชนิดนี้เข้มข้นและทำงานได้ดีที่สุดในปริมาณน้อย และหากคุณนอนหลับไม่สนิท หรือคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับดวงตาที่เหนื่อยล้าและโฟกัสไม่ชัดเจน ลองดื่มนมอัลมอนด์อุ่นๆสักแก้วเล็กๆ วิตามินอี ไขมันดี และทริปโตเฟนช่วยกระตุ้นการผลิตมลาโทนินตามธรรมชาติ และสนับสนุนความชุ่มชื้นของดวงตาตลอดทั้งคืน เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเลือกเครื่องดื่มชนิดใด ดื่มประมาณ 60-90 นาทีก่อนนอน ไม่ใช่ 5 นาทีก่อนปิดไฟ เวลาพิเศษนั้นช่วยให้ร่างกายของคุณดูดซึมสารอาหาร จัดการระบบของคุณ และลดการเข้าห้องน้ำกลางดึก รักษาระดับอุณหภูมิให้อุ่น ไม่ร้อนจัด ความอุ่นช่วยให้ร่างกายของคุณได้รับสัญญาณว่า ถึงเวลาผ่อนคลาย และปริมาณให้ดื่มในปริมาณน้อย เพียง 4 ถึง 6 ออน เพียงพอที่จะมีประสิทธิภาพ ไม่มากพอที่จะรู้สึกหนักหรือรบกวนการนอนหลับ นี่ไม่ใช่ยาตามใบสั่งแพทย์ มันคือพิธีกรรม ช่วงเวลาเงียบสงบในตอนท้ายของวันของคุณที่บอกร่างกาย และดวงตาของคุณว่า คุณทำมามากพอแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาฟื้นฟูแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามตารางเวลาที่เข้มงวด แค่เริ่มต้น เลือกเครื่องดื่มหนึ่งอย่างในคืนนี้ เตรียมอย่างช้าๆ จิบอย่างตั้งใจ และปล่อยให้มันทำงานในขณะที่คุณพักผ่อน เพราะเมื่อการสนับสนุนที่เหมาะสมมาพร้อมกับเวลาที่เหมาะสม ดวงตาของคุณในที่สุด ก็สามารถทำในสิ่งที่พวกมันถูกสร้างมาให้ทำในเวลากลางคืน ซ่อมแซม เติมเต็ม และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ชัดเจนขึ้น คุณดูวิดีโอนี้จนจบ และผมอยากจะขอบคุณ ขอบคุณที่สละเวลาเรียนรู้ ไม่ใช่แค่เรื่องการนอนหลับเร็วขึ้น แต่ยังรวมถึงวิธีดูแลดวงตาของคุณในขณะที่คุณพักผ่อนด้วย เพราะนี่คือความจริง หลังจากอายุ 60 ปี ดวงตาของคุณไม่เพียงแค่ต้องการแว่นตาหรือยาหยอดตาเท่านั้น พวกมันต้องการการปกป้อง การบำรุง โอกาสที่จะฟื้นฟูอย่างแท้จริง ในขณะที่คุณนอนหลับ และบางครั้งการสนับสนุนนั้นก็มาในรูปแบบที่ง่ายที่สุด นมขมิ้นชันเล็กน้อยเพื่อบรรเทาการอักเสบ ชาคาโมไมล์อุ่นๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อตาที่เหนื่อยล้า ชาหญ้าฝรั่นที่ละเอียดอ่อน เพื่อฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิตที่ดี หรือมออัลมอนด์หนึ่งแก้ว เพื่อส่งวิตามินอ e และทริปโตเฟนที่สงบเงียบเข้าสู่เนื้อเยื่อตาของคุณ หนึ่งในเครื่องดื่มเหล่านี้ที่ดื่ม 30 ถึง 60 นาทีก่อนนอนก็สามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ได้ และไม่ครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของการไล่ล่าความสมบูรณ์แบบ มันคือการให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยแก่ดวงตาของคุณเมื่อพวกมันไม่ได้ทำงาน ปล่อยให้พวกมันฟื้นตัวในขณะที่คุณพักผ่อน เพื่อที่คุณจะได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตึงเครียดน้อยลง การมองเห็นที่ชัดเจนขึ้น และความมั่นใจในทุกย่างก้าวของคุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ แชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักที่กำลังมีปัญหาตาแห้งหรือตาพร่ามัว และแสดงความคิดเห็นด้านล่างหากคุณเคยลองเครื่องดื่มเหล่านี้ หรือหากมีเครื่องดื่มชนิดใดที่ได้ผลดีที่สุดสำหรับคุณ ผมอ่านทุกความคิดเห็นครับ และหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาเยี่ยมชม Senior Health Secrets ยินดีต้อนรับครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากคุณกดติดตามและเข้าร่วมชุมชนของเรา เราพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับการแก่ตัวอย่างสง่างและการใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงชัดเจน และสงบสุขในทุกวัย จนกว่าจะถึงครั้งหน้า ผมดอน อนุรักษ์ ชัยสิทธิ์ ดูแลดวงตาของคุณให้ดีในคืนนี้ พวกมันทำงานหนักเพื่อคุณมาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ถึงตาคุณที่จะทำงานอย่างอ่อนโยนเพื่อพวกมัน ราตรีสวัสดิ์